มีศูนย์นะอันนี้คือเป็นเลขคำนวณนะ
ลุงป๋องครับ ลุงป๋องลุงป๋อง
เป็นเลขบันไดแล้วก็
ถ่ายทอดสด
ถ้ามีศูนย์ไม่เกิน3ตัวนี้ ไม่เกิน3ตัวนี้นะผมบอกอยู่ประมาณนี้เลขบนเดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าคืออะไรนะ
03 05
แต่ตัวเลขให้ดูนิดหน่อยแบบ
เนี่ย
ตัวเดิมแผ่นเดิม
ปกก็คือเนี่ยก็ดูง่ายๆเขาแยกบนเอา
ผมอยากรู้ว่า วันนั้นผมโชว์แปรปกรูปนี้แล้วผมเขม่นตาซ้ายแบบมาแรงมาก
แล้วโชว์อ๋อเดี๋ยวจะเปิดโชว์นะตึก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 โชว์เฉยๆแต่เราไม่พูดอะไร
นิดหน่อย นี่ดูนะ สังเกตขวดโหลเขาอะนี่ ตั้ง2อัน นอน1อันใช่ไหม
ครับ
นั่น แล้วคน2คน
เห็นไหม แต่ไม่ต้องพูดถึง
อ๋ออะไรนี่ 48 84อันไปแล้ว
อันในไงแล้วถ้า
ก็มีแค่นั้นนะ
ไม่
คือใครอั้นแล้วก็ดัดแปลงหลักร้อยไปนิดหน่อย
มีอั้นลุง
6 8 4 8 8 4อะไร
รัฐบาลไม่มีอั้นมาบอกเต็มอยู่
ประมาณ 4ตัวเนาะวางไว้แล้วอยู่โซนนี้ละ
ครับ
เดี๋ยวนะขอดูไปเดี๋ยวอยู่โซนนี้ละ นี่การเชื่อมตัวเลขครับดูก็เชื่อม2อะ เชื่อม2ปั๊บมีการ รับมุกคือ เดี๋ยวผมขอดูกลับย้อนนะแป๊บเดียว เขาจะมี622ปั๊บมีการเชื่อมพ่วงอ่ะ622มานี้ แล้วเข้าศูนย์ได้เห็นไหมศูนย์อยู่หลักหน่วยได้ ศูนย์อยู่หลักหน่วยได้แต่การพ่วงของไอ้ ตัวหลัก10 1900ไปเชื่อมที่9 9จะเข้าไปที่2ได้เข้าที่0ได้ แล้วก็เข้าที่7ได้ทีนี้ก็เลขล่างกันเลยถ้า0มา ตัวเป้าเขาจะมีแค่70เขียนไปเลยมั้งเนาะ
20
ตัวเป้านะตัวเป้าของที่มีติด0นะอันนี้คือ อาจจะเพิ่มมาอีก3ตัวก็เป็น7ตัวเนาะเลขล่างเนาะ
เยอะไหม
2ตัวหมุน1ครั้งเนาะ
มันเยอะอยู่นะ
เยอะเกินไปหรือเปล่าผมก็เขียนให้ดูเฉยๆ20 70คือความเป็นไปได้ตำแหน่ง0น่าจะมาหลักหน่วย แล้วก็ตัวหนึ่งคือปราบเซียนคือ00ได้อยู่ประมาณแต่ตามหลักอ่ะ ที่ผมจัดไว้ก็น่าจะมีอะไรเนาะเซตแรกจำไม่ได้ไม่ลืมละ มีเบอร์โทรผม นี่เนี่ยเกี่ยวกับ7กับ2กับ0เนี่ย 72หรือจะมา72จริงๆหรือเปล่าเนาะ
ครับ อื
ถ้ามาก็โอละพ่อเลยนะนี่วิจารณ์ไปตาม
ม
ฝันหนึ่งอ่างบอกเลขจะถ้าฝันมันก็อยู่ประมาณนั้นนะแต่จะไปไหนผมไม่รู้ ฝันเห็นพระสงฆ์เยอะ เยอะเลยจะ88จ้ะ ลองดูนะครับบางครั้งก็ไม่ต้องเชื่อผมเพราะว่าหนึ่ง การส่งบันไดผมส่งให้ FC ดูแล้วก็จับเอาเองมั่ง แต่แนวบางครั้งคนอาจจะคอมเมนต์ไม่ถูกหรอก นะครับ หลักการเราคือตัวไหนที่เข้าเป้าหน่อยแล้วก็พยายามปล่อยไว้ให้หลายๆวันเนาะ และให้มันจืดนะอยู่ประมาณ
จืดไปแล้ว
จืดหมดแล้วล่ะคนเริ่มไปตัวใหม่แล้วนะครับอยู่ประมาณนี้ผมบอกใบอยู่ประมาณนั้น <laughs> ไม่บอกอะไรเยอะหรอก นะครับใครไม่ชอบหลักร้อยก็เปลี่ยนเอานะบอกแนวทางอยู่ประมาณนั้น
ใช่
คือเราอย่าไปคิดมาก ถ้าคิดมากก็ตัวเลขเยอะนะครับคิดน้อยๆตัวเลขมันน้อยเสียก็เสียน้อยนะครับอยู่ประมาณนี้ หลักสิบก็มา1 4 1 9 0 0ตอนนี้ออก07นะ807เลยเห็นไหมเนี่ย
เป็นไงครับช่วงนี้
ตัวต่อไปเขาจะกลับไป9หรือเขาจะผ่ามา8ก็8ก็อยู่ตรงนี้ละ
ก็ที่
นะครับดูดีๆ
ประมาณแบบ
นะครับแล้วก็ดูดีๆแล้วก็ว่า
พอได้ ยังไม่ดีมาก
คือมันดูยังไงก็1 4 1 9 0 190รับมา2ทาง
ที่แม่ขายดี
ถ้ามาเข้า8หลักสิบก็ อะไรนี่3ตัวอะไรอยู่ตรงนี้807 807แล้วก็ถ้ามาเชื่อม6หลัก จะมาใช้8เป็นหลักสิบก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่6 8 4 4 8 6ก็อยู่ตรงนี้ถามว่าไปเบิ้ลได้ไหม88ได้ไหมได้นี่ครับ ตรงนี้ระวังเนอะตรงนี้ระวังมากแค่นี้
อย่างนั้นนะ
คือที่บอกไปคือเป็นตัวพื้นฐานแต่ถ้ากรณีศูนย์มาล่างมีเลขแค่นี้ ผมบอกได้แค่นี้ ลอตเตอรี่เหลือๆในแผงส่วนมากคนจะไม่ค่อยซื้อ7007 2002 00นี่คนจะไม่ค่อยซื้อเพราะว่างวดนี้น่าจะใช่ ถ้าวังกดเป็นตัวเด่นก็น่าจะเป็น9
ข้อที่สามอ่ะ
9 5 9 9 4อะไรอยู่ประมาณนี้นะแต่ถ้าต้นไม้เด่นก็น่าจะเป็น8 4แต่ล่างผมยังไงก็ต้องบอกว่า0นะ เพราะงวดหน้าสี่กุมารต้องมานะ บอกล่วงหน้าเลยว่าสี่กุมารต้องมา ถ้าศูนย์มาปูไปนี้งวดหน้าสี่กุมารต้องมาคิดว่าอย่างนั้น
ครับ
แล้วเขามีธงชาติด้วยนะอย่าลืมว่ามีธงชาติด้วย
น่าจะเหลือเท่าที่เห็นแล้วครับ
นะครับ
มันจะหมดเลย
ลุงฝันว่าได้ยิงปืน2 นัด โดนโอ่งแตกจ้ะ
หมดแล้วครับ
แปลหน่อยก็น่าจะ820นะ งั้นก็ซื้อตามปืนส่วนมากจะออก3883คนฝันปืนปืนลูกโม่หรือเปล่าถ้าปืนลูกโม่ ก็น่าจะ38ถ้าปืน แมกกาซีนน่าจะเป็น357กับ11นะมม.อยู่ประมาณนี้
ใช่
แต่
7007
มาจ้ะจะมาเต็มเต็มจังวันนี้
07ออกแล้วมันสิมา70
อ้าวมัน
เป็นไปได้จ้ะ
หวยเป็นไปได้ทุกตัวตัวเก่ามา
70จ้ะ
คือผมเป็นคนที่บอกว่าถ้าใครฝันเนื้อหมูนะหวยต้องออก70นะ
เห็นไหม 07
ฝันว่าได้กินไข่เป็ดเยอะมากกับเบื้องต้นติดศูนย์จ้ะ อาจจะเป็น90 80ได้
เฮ้ย
โหฝันว่าเห็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มากครับที่เป็นอะไร
จะเหลือไหม
เวสสุวรรณผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยฝันผมเปรียบเทียบไม่ได้
มันเหลือเท่าที่เห็นนะ
แต่เป็นเทพหรือเปล่าลักษณะเป็นเทพก็ต้องมีเลข9นะครับ
เห็นคุณ
โอ้จัดไปแล้วฝันที่แล้วผมซื้อผมไม่ได้โชว์วันนี้ผมให้ดูเลย
ผมอยู่นั่นอาจจะไม่ชัดหรอกให้ดูแค่นี้ เนี่ย งวดที่แล้วไม่เอาออกมาให้แค่นี้
2500ได้นะ00มี3ตัวแค่นั้น ไม่เกินนี้ถ้าล่างมานะ เพราะเขาจะมีที่เชื่อม พอดูตามบันไดเขาจะมีที่เชื่อม2ถ้าเป็น20ได้ไม่ได้70ได้ไม่ได้เลขเก่าอะเลขเก่าใครที่ฝันเพื่อนเก่าอะไรอะ
คนสองคนอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
ก็ขวด
มองง่าย
ไม่ต้องคิดอะไรมากคือ
ๆ
จะเด่นคนสองคนอยู่ข้างล่างแล้วขวดโหลกลมๆอ่ะ จะเอา70หรือ20หรือ00เอาแบบนี้ดีกว่าเลขล่างนะ ผมว่าเพราะเราไม่เชื่อว่า วิสาหกิจชุมชนน่ะ ถ้ามีขวดโหลหรือมีอะไรกลมๆอ่ะมาทุกครั้งเลย นะครับมาทุกครั้งศูนย์น่ะส่วนมากจะมาล่าง เมื่อนั้นเราไปฝืนมันก็ออกล่างอยู่เหมือนเดิม วันนี้เราไม่ฝืนถ้าจะเขียนให้ก็ ไม่ต้องเขียนมั้ง70 20 00น่ะ หรือว่าบนออก72ล่างออก20ก็ไม่น่าเกลียด หรือว่าบนล่างตัวเดียวกัน7กับ2กับ0ถามว่าแนวคิด ที่มาของไปผมว่าน่าจะมาเลขล่างอะ ถ้า7บน7ล่างก็ไม่ว่ากันละแต่ว่าถ้าเบื้องต้นศูนย์มาถ้าศูนย์มาล่างอะ มีแค่2ตัว เดี๋ยวจะมีตัวกันปราบเซียนอีกตัวหนึ่ง นะครับมีอยู่แค่3ตัวถ้าศูนย์มานะไม่เกินนี้
แค่นี้อย่างนั้นนะ
คือที่บอกไปคือเป็นตัวพื้นฐานแต่ถ้ากรณีศูนย์มาล่างมีเลขแค่นี้ ผมบอกได้แค่นี้ ลอตเตอรี่เหลือๆในแผงส่วนมากคนจะไม่ค่อยซื้อ70 07 20 02 00นี่คนจะไม่ค่อยซื้อเพราะว่างวดนี้น่าจะใช่ แต่ตัวเลขให้ดูนิดหน่อยแบบ
เนี่ย
ตัวเดิมแผ่นเดิม
ปกก็คือเนี่ยก็ดูง่ายๆเขาแยกบนออก
ผมอยากรู้ว่า วันนั้นผมโชว์แปรปกรูปนี้แล้วผมเขม่นตาซ้ายแบบมาแรงมาก
มาโชว์อ๋อเดี๋ยวจะเปิดโชว์นะตึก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 โชว์เฉยๆแต่เราไม่พูดอะไร
นิดหน่อย นี่ดูนะ สังเกตขวดโหลเขาอะนี่ ตั้ง2อัน นอน1อันใช่ไหม
ครับ
นั่น แล้วคน2คน
เห็นไหม แต่ไม่ต้องพูดถึง
อ๋ออะไรเนี่ย 48 84อันไปแล้ว
อันในไงรัฐ
ก็มีแค่นั้นนะ
ไ
คือใครอั้นแล้วก็ดัดแปลงหลักร้อยไปนิดหน่อย
ม่มีอั้นลุง
6 8 4 8 8 4 อะไร
รัฐบาลไม่มีอั้นมาบอกเต็มอยู่